สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวัน อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม เอฟ เอ คัพ ตอนแรกเข้าใจ ตอนแรกนะครับ ที่ผมพูดไว้ในคลิปก่อนคืออาจจะไม่ได้มาทำเนี่ยนะครับ คือแบบตอนแรกชัวร์แหละว่าจะไม่มา แต่ว่าทีนี้ พอมีเวลาแล้วกันนะครับ ผมก็เดี๋ยว เราดูอีกทีหลังจบเกมนะครับกับลีดส์เนี่ยในรอบ สิบหก ทีมเนี่ยว่าจะ มาอัดคลิปได้หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันนะก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆแล้วกันนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีนะครับผมโอเค หลังจากผ่านมรสุมแล้วก็ โอ้โห ช่วงวันสองวันใช่ไหมในหลังจบเกมคาราบาวรอบชิงแล้วก็เรื่อยมาจนตอนเนี้ยนะครับผมก็ผ่านมาไม่กี่วันเท่าไหร่นะครับผมก็ เอ่อมีรายงานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมเท่าที่ผมเชื่อถือแล้วกันนะ จากข้อมูลก็คือ ผมว่า ถ้าจบเกมนี้แล้วแพ้นะสมมติตกรอบ เอฟ เอ เนี่ยผมว่าไม่รอดแน่ๆ อันนี้ชัวร์มากครับผมชัวร์มั่นใจมากนะครับไม่ต้องไปรอถึงเกมกับเบรนท์ฟอร์ดคือหลังจบเกมเช้าวันรุ่งขึ้นผมว่า อีกวันหนึ่งอ่ะพอเข้าอีกวันหนึ่งก็น่าจะ ประกาศปลดไปเลยเพราะว่า ข้อมูลนะครับผมที่ผมรวบรวมและการที่ ดูจากนักข่าว เอาเป็นว่า เขาเรียกกันว่า tier ต้นๆใช่ไหม tier หนึ่ง tier สอง tier สามอะไรก็ช่างมันนะครับผมคือเอาความน่าเชื่อถือละกันนะครับผมคือ หลักๆเลยเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าโปเชติโน่เนี่ยอยากจะรักษาเก้าอี้ โค้ช head coach ของเชลซีเนี่ยคือเหมือนกับว่า ต้องพาเชลซีไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าไม่ว่าจะรายการใดรายการหนึ่งนะครับผมเออประมาณนี้ ก็คือทางทฤษฎีนะครับก็คือในลีกมันยังพอลุ้นได้ไหมมันยังพอมีนิดๆแต่ไม่เยอะมากในทางปฏิบัตินี่คือแทบจะเป็นไปไม่ได้ ส่วน บอลถ้วยเป็นทางลัดที่จะไปเล่นบอลยูโรปาลีกอย่าง เอฟ เอ เนี่ย จากที่ดูคู่แข่งนะครับผมคือมันยังเหลือเสือสิงห์กระทิงแรดไว้เต็มหมดเลยนะครับผมทีมใหญ่ก็เหลือ แมนซิตี้แมนยูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยังเหลืออยู่ไงนะครับผมก็เลย มันก็คงจะไม่ง่ายนะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าเชลซีเนี่ยจะโชคดีในเรื่องการจับฉลาก เจอหรือเปล่านะครับผมคือติดติดแค่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าอย่างเกม รอบสามสิบสองทีมรอบที่แล้วเนี่ยเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ ต้องเล่นไปกลับเลยนะทั้งทั้งต้องเล่น replay สองเกมเลยนะครับผมอันนี้รอบที่ห้า นะครับผม เป็นรอบห้า รอบสิบหกทีมนะครับผมดังนั้นเนี่ย คือเท่าที่ผมดูนะครับผมในช่วงอัดคลิปเนี่ยก็คือซิตี้น่าจะเข้ารอบแน่ๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็ยังเหลือแมนยูอย่างเงี้ยเหลือลิเวอร์พูลเห็นไหมลิเวอร์พูลเจอเสาแมนยูไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไหมมันก็ยังเหลือแบบทีมที่แบบอันตรายอันตรายทั้งนั้นเลยนะครับผมเออ ก็เลย ก็คือ เกมกับลีดส์เนี่ยผมแค่แค่มองว่าก็คือมันก็ต้องสมควรชนะนะครับไอสิ่งที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้ไอตกรอบคาราบาวอารมณ์มาร่วมมันจะเป็นไงก็ ช่างมันนะครับผมแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมหงุดหงิดนะ ผมบอกตามตรงเลยนั่งพิมพ์ไปนั่งพิมพ์นั่งแปล บทสัมภาษณ์เนี่ย คือไอตอนที่เขาบอก ถึงเกมคาราบาวแล้ว บอกว่านักเตะแต่ละคนมันล้าเนี่ย ผมนึกในใจนะว่าแบบ คือการซ้อม session ในการซ้อมตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่มึงไม่ได้มีบอลเตะเลยเนี่ย มึงไปทำอะไรกันมึงเล่นชิลกันใช่ไหมแบบไม่ได้ ฝึกซ้อม session แบบประมาณว่าเรียกความฟิตกันเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือทำไมมันเหนื่อยง่ายเหลือเกินเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีตามจริงอ่ะลิเวอร์พูลมันต้องสภาพร่างกายมันต้องอ่อนล้ากว่าเราสิ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วย passion ของผู้จัดการทีมอ่ะของโค้ชอ่ะ ก็คือเจเกนคล็อปมันประมาณว่าแบบ ใจกูสู้ร่างกายถึงจะไม่ไหวแต่ใจกูยังสู้อยู่อ่ะ ก็ก็ตามนั้นนะครับผมมันก็แบบประมาณว่าต้องลุยกันต่อประมาณนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ย ไอสิ่งที่เป็นข้ออ้างเดี๋ยวผมจะพูดช่วงท้ายไงมันเป็นบทสัมภาษณ์ช่วงท้ายๆนะครับผมเออเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วกันอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คือเชลซีเตะคืนวันพุธนะครับคืนวันพุธเวลา อ่าตีสองครึ่ง อย่าหลงเวลานะครับเพราะว่ามันมีตีสองสี่ห้าแล้วก็ตีสาม คืนวันพุธคือเช้าวันพฤหัสนั่นแหละ ตีสองครึ่งสำหรับเชลซีนะ ผมว่าน่าจะ บี อิน หนึ่งเลยมั้งหรือไม่ก็ บี อิน สามอ่ะถ่ายทอดสดนะครับผมคือเราน่าจะเป็นคู่หลักอ่ะนะครับผมสำหรับในการถ่ายทอดสดนะคือดูได้ครับ บี อิน Sport นะครับผมใครเป็นสมาชิก True ก็ดูได้ บี อิน ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับถึงแม้จะเป็นภาพภาษาอังกฤษนะแต่ผมแนะนำให้ดูแล้วกันนะผมภาพมันจะค่อนข้างดีกว่านะครับผมส่วน True ไอ ดี มัน ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นเพราะ ไอ้ถ้าดูในทีวีเนี่ยมันจะดู สี่ เค Full เอช ดี มันก็เรื่องของมันนะแต่ว่า คนที่ดูผ่านเว็บไซต์อย่างผมอะไรเงี้ยหรือดูผ่านมือถือมันก็แบบความ เอาเนื้อในมือถือในความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ว่าดูในคอมเนี่ย พอดูผ่านเว็บไซต์ True ไอ ดี มัน ห้าร้อยสี่สิบหก พี หรือสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ย นะครับผมภาพมันจะไม่ค่อยชัดมากแต่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสมาชิก True ไอ ดี แล้วคุณมีแพ็กเกจที่ดู บี อิน ได้ ผมแนะนำให้เข้า บี อิน Sport นะ Connect อ่ะ Connect บี อิน Sport Thailand อ่ะ แล้วคุณล็อกอินผ่าน True ไอ ดี หรือ True Vision นั่นแหละนะครับผมผมแนะนำนะครับผมดูผ่าน beIN Sport เว็บไซต์ของเขาดีกว่านะครับผมถึงแม้จะเป็นอังกฤษนะเราก็ คือด้วยอรรถรสภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่านะผมผมแนะนำนะสำหรับในการดู beIN Sport นะครับผมในเกม เอฟ เอ คัพแบบนี้นะครับอ่ะเราไปว่ากันบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับ คือเกมรอบชิงเนี่ยผม move on ไปแล้วผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับผมเพราะผมก็พูดย้ำอยู่เสมอว่า ความเชื่อมั่นผมไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับผมคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือเชลซีจะขอให้มันเป็นไปให้มันเป็นไปตามผลงานนะครับผมคือคุณทำได้แค่นี้คุณก็คืนได้แค่นี้สิ่งตอบแทนกลับมามันก็ได้เท่านี้มันก็สมควรกับผู้กับการที่แบบว่าคู่ควรกับสิ่งที่คุณทำได้ฟอร์มคุณเป็นแบบนี้มันก็ได้แค่นี้ก็แค่นั้นนะครับผมก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ นะครับผม โค้ชคนไหนก็ ยากนะครับผมผมอยากได้โค้ชลักษณะแบบ passion แบบประมาณว่าแบบหรือประสบการณ์ประสบการณ์ในที่นี้คือไม่ใช่ประสบการณ์กูคุมทีมคุมทีมใหญ่อะไรต่างๆอะไรมาไม่เอานะ คือ เรซูเม่เขาเนี่ยคือประมาณว่าแบบ แชมเปี้ยน อ่ะเป็นแชมเปี้ยน เด็กมันจะได้ฟังนักเตะที่เป็นแบบอายุน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะเชื่อฟังมันเหมือนพ่อ สั่งสอนลูกอ่ะเข้าใจปะเออมันจะเหมือนแบบเด็กมันจะฟัง แต่ถ้าแบบดีกรีบารมีมันไม่ถึงอ่ะ บางทีพอ มันเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ มันจะเกิดการต่อต้าน โดยอัตโนมัติอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเออมันต่อต้านอยู่แล้วนะครับผมคือเอ้าแบบ คือดีกรีมึงก็แบบ ธรรมดาธรรมดา กูมาที่นี่คือเหมือนว่ามาเชลซีมันก็แบบเป็นทีมที่ ลุ้นความสำเร็จแต่ทำไมไม่ได้แค่นี้ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ครับโปเชติโน่เริ่มจากความฟิตก่อนเลยครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นมาแล้วก็ต้องมาต่อ เอฟ เอ คัพเนี่ย โค้ชก็บอกว่านักเตะก็มีอาการล้าครับ เหนื่อยประมาณนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้เสมอครับเมื่อคุณแพ้นัดชิง สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจมันก็เลยอ่อนล้าทั้งสองอย่างนะครับ มันไม่ง่ายที่จะฟื้นตัวแต่ว่าเขามีความสุขมากตรงที่ว่านักเตะเขามีสมาธิมุ่งไปถึงเกมนี้ นะครับ ก้าวไปข้างหน้าครับ นักเตะในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณไปถามเนี่ย ว่าอยากมีส่วนร่วมกับเกมนี้ไหมมัน คือแบบ ด้วยความที่เขาผิดหวังมาด้วยนะครับผมเราไม่สามารถคว้าแชมป์คาราบาวครับได้เราก็ต้องเดินหน้าต่อเพื่อลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ ผมมีความสุขที่พวกเขามีการตอบสนองได้ดีและพวกเขาอยู่ในช่วงที่เป็นเวลาในเชิงบวกแบบทิศทางแบบ บรรยากาศมุมบวกประมาณนี้ไปในเชิงบวกมากนะครับ การเลือกนักเตะลงสนามนะผมในเกมนี้ก็โค้ชก็บอกว่า ไม่ใช่เรื่องยากเพราะ เรารอไม่ได้ครับ เราต้องรักษาสปิริตของทีมเอาไว้ดังนั้นเนี่ย ก็มีลุ้นที่จะส่งตัวจริงลงเลยนะครับผมถึงแม้จะมีเกมลีกสุดสัปดาห์วันเสาร์นี้ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็ตามนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเต็มที่อ่ะนะครับผมประมาณว่าเรียก ความเชื่อมั่นกลับมาประมาณนั้นนะครับเรียกความมั่นใจอะไรเงี้ย แน่นอนว่าต้องเดินหน้าต่อไปนะครับผมเตรียมทีมสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปให้สุดทางในรอบเหมือนคือหมายถึงรอบชิงชนะเลิศใน เอฟ เอ ครับ เรามี เราเจอคู่ต่อสู้ที่ดีมากนะครับอย่างลีดส์นะครับผม มันจะเป็นเกมยากแต่เราต้องรู้สึกถึงความมั่นใจและมีพลังงานมากกว่านี้ประมาณนี้นะครับผมการพูดคุยกับเจ้าของทีมเป็นยังไงบ้างนะเพราะเขาบอกว่า เรากำลังคุยกันนะครับ มันมีภาพ เป็นไวรัลใน X หรือ Twitter นะครับก็คือ พอเดินผ่านหน้าท็อปโบลี่ไปเลยไปจับมือกับเบแดกเอ็กบารี่แทนประมาณนี้นะครับผมก็ คือ เราไม่ได้รู้ในบริบทตอนนั้นอ่ะเราไปตีความไม่ได้หรอกครับว่ามันอันนั้นหรือเปล่านะครับผม เอ่อพอเขาบอกว่าก็คุยกันอยู่ครับเราก็ทักทายกันปกติเมื่อตอนอยู่ในสนามนะครับผมที่เวมบลีย์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็พบกับเอ็กบารี่แล้วก็คุยกันนะครับผมเราก็แบ่งปันแชร์ความคิดเห็นอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกมนะครับผมโอกาสที่เราทำพลาดไปที่ไม่ได้ถ้วยรางวัลนะครับผมแล้วก็เราเล่นได้ดีมากในเก้าสิบนาที คือผมบอกตามตรงเล่นดีแค่เจ็ดสิบนาทีแล้วกัน นะครับผมแล้วก็ extra time ไม่ต้องไปพูดถึงทุกคนเห็นแล้ว นะครับ เราเหมือนกับว่าความฟิตไม่พอนะครับผมแล้วก็ เราต้องมองถึง แมตช์ถัดไปแมตช์ถัดถัดไปแล้วก็คือแบบ อ่า รายการถัดไปก็คือเหมือน เอฟ เอ ครับนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกพยายามเอาชนะให้ได้ในทุกเกม เหมือนก็เหมือนกับว่าได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของทีมนะครับผม ผมรู้สึกอย่างนั้นอ่ะตัวเขาเองรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วในใจของเอ็กบารี่กับทอดโบลี่ผมไม่รู้ แล้วก็การที่จะปลด มันมีข่าวรายงานว่าเหมือนกับว่าต้องแอปพูฟโดยเบดักเอ็กบารี่คือต้องอนุมัติจากเขาประมาณนั้นนะครับผม ก็คือเหมือนเป็นคนที่มีถือเงินก้อนใหญ่ที่สุดอะประมาณนี้นะครับผมคือแบบคนลงทุนมากสุดก็คือเบดักเอ็กบารี่ประมาณนี้นะครับผมนะก็ ประมาณนั้นแล้วก็หลังจากจบเกมก็คือเหมือนกับว่าก็ได้กำลังใจดีๆจากทอดโบลี่ครับส่งข้อความมาหาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ คือซื้อนักเตะขนาดนี้เนี่ยมันกดดันไหมนะครับผมก็พอสก็บอกว่า มันก็อยู่ในบริบทนะครับผมผมเคารพความคิดเห็นนะ เพราะว่า เป็น ไวรัลอีกอันหนึ่งก็คือที่แกรี่เนวิลเขาบอกว่า ทีมเด็กของลิเวอร์พูลเจอกับทีมพันล้านปอนด์ของเชลซีอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็หมายถึงตรงนั้นแหละนะครับผมบางครั้งเนี่ย คือตัวโปเชติโน่กับทางแกรี่เนวิลก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมนะ ประมาณว่าเขาพูดแบบนั้นคือเหมือนกับว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับในความคิดของเขานะครับ ในกรณีนั้นเนี่ยผมคิดว่า คือเรา หลังจากผ่านเก้าสิบนาทีไปเก้าสิบนาทีไปเนี่ยมันเหมือนเราเราเป็นทีมที่ดีกว่าครับแล้วเราสมควรได้รับชัยชนะเราไม่เฉียบขาดพอหลังจากนั้นคุณต้องพึ่งโชคประมาณนี้นะครับถ้าเราชนะหลังผ่านไปเก้าสิบนาทีเนี่ยวันนี้ การพูด อะไรต่างๆการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆอาจจะแตกต่างไปจากนี้นะครับ เอ็นคุนคูเนี่ยพอสบอกว่าก็คือเหมือนได้ยินทีมงานเขาบอกว่าได้รับบาดเจ็บมาแต่ไม่รู้ว่าบาดเจ็บเมื่อไหร่ นะครับผม แล้วก็เหมือนกับเพิ่มความผิดหวังให้กับโปเชติโน่เพราะว่าเข้าชิงแต่ละทีเนี่ยก็ผิดหวังตลอดนะครับผมพอสก็บอกว่า ก็แน่นอนครับว่าผิดหวังมากเชลซีควรชนะควรชนะครับลิเวอร์พูลใช้เวลากว่าสี่ปี นะไป พาดพิงเขาอีกแล้วพูดแต่เรื่องแบบเวลานะครับผมเหมือนกับแบบ trust and process ประมาณนี้ trust แบบคล้ายๆแบบ trust in the process ประมาณนี้คือ เอ่อเชื่อมั่นหรือไว้ใจกับกระบวนการประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้พวกเขากำลังได้รับสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับสิ่งนั้น เพราะสิ่งนั้นนะครับผมสำหรับเราเนี่ย หลังจากที่ผ่านไป เจ็ดแปด เดือนแล้วเราเข้ารอบชิงได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น เป็นความสำเร็จนะของโปรเจกต์ของทีมนะครับผม คิดว่ามันถึงเวลาเมื่อไหร่ของ จะถึงเวลาเมื่อไหร่นะสำหรับเชลซีเพราะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเองนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขา เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของสโมสรแล้วก็ผอ.กีฬา มันเกี่ยวความไว้ใจไม่ใช่การตัดสินใจของโค้ชนะครับ เอ่อ ก็ต้องดูต่อไปนะมันเหมือนกับว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับอนาคตเขาแหละนะครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับที่นักเตะถูกวิจารณ์แล้วแบบ พวกเขาดูเจ็บปวดนะครับผมคือแบบ เจ็บใจอ่ะประมาณนี้นะครับเพราะบอกว่า คือมันมีอยู่คลิปหนึ่งอ่ะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลแน่ๆผมว่านะที่แบบไปแซวเอนโซประมาณนี้ครับก็แบบเหมือนเอนโซไปมองหน้าแล้วเหมือนเจ้าของขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า เพื่อนร่วมทีมห้ามเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมพอชก็บอกว่า แน่นอนนะครับการตัดสินใจกับนักเตะในโปรเจกต์ที่นี่เนี่ย อันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนทีมอื่นนะครับผมเราต้องยอมรับคำวิจารณ์ในบางครั้งเพราะเราคือเชลซี เมื่อตัดสินใจมาที่นี่แล้วน่ะ เป็นเพราะเราต้องยอมรับความเป็นเชลซีเป็นสโมสรที่ มีประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งที่คว้าชัยชนะ โปรเจกต์นี้แตกต่างจากสโมสรอื่นอื่นนะครับผมผมไม่ต้องการอธิบายเป็นอย่างอื่นนะครับผมโปรเจกต์ยังเดินหน้าต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะจะบอกว่าก็อยู่ที่มุมมองและความคิดเห็นของคุณละกันคือบอกนักข่าวนะครับ เราอยู่ในแนวทางที่ดีครับในช่วงเวลานี้อยู่ในกระบวนการซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วจะเรียกว่าสำเร็จได้เลยไหม การเข้ารอบชิงแล้วแพ้เนี่ยบางทีคุณอาจพูดได้ว่ามันเป็นความหายนะนะ ดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่ว่าตัดสินใจอย่างไรนะครับผมเกมพบกับลีดส์นะครับผมก็เพราะบอกว่าความกดดันมักจะผ่านไปให้ได้นะต้องผ่านจะต้องผ่านไปให้ได้ ในการแข่งขันนะครับเราต้องการเข้ารอบชิงชนะเลิศผมคิดว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะเราเล่นเกมที่ดีมาก เมื่อไปที่นั่น ผมคิดว่ามันยากนะสำหรับทุกสถานการณ์เราต้องเข้มแข็ง ต้องต้องเข้มแข็ง มีพลังนะครับผมมีพลังงานนะมี energy อ่ะนักเตะต้องอยู่ตรงนั้นมีส่วนร่วมและแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ในแนวทางที่จะเป็นผลดีต่อทีมและสโมสร แน่นอนว่าเราตระหนักดีครับพรุ่งนี้เจอลีดเป็นเกมหนักอยู่แล้วนะครับผมเป็นที่ว่า ผมเข้าใจถึงความผิดหวังของแฟนๆนะแต่เราต้องต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาเช่นเคย ลีดจะถูกกดดันจากแฟนเชลซีประมาณ สี่ถึงห้าพัน คนก็แบบคือกดดันหรือไม่แน่ใจว่าเป็น แฟนบอลทีมเยือนที่มาหรือเปล่านะนับจำนวนนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องอาการของเอ็นคุนคูนะครับผมการบาดเจ็บของเขาผมพอบอกว่า อ่า พอผ่านเก้าสิบนาทีไปเนี่ย คือดูเป็นทีมที่ดีกว่านะนะครับผมคุณสามารถพูดคุยเรื่องแท็กติกได้เลยแต่เรื่อง พลังงาน คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็เห็นในช่วงต่อเวลาพิเศษ กาลเกอร์ชีเวลอ่าเห็นไหมมีอาการล้ากุสโตหรือโควิลหรือดีซาซี่ไกโซเอ่อไกเซโดเอนโซอะไรเนี่ยล้าเราไม่มีใครบนมาหน้าสำรองเพราะว่าลาเวียเจ็บอูโกชุกูชุกูเมกาเจ็บมีนักเตะมากเกินไปที่เราไม่มีเวลานี้เพื่อช่วยให้เพิ่มพลังงาน ในแผงกองกลางคุณคุณอ้างถึงเอ็นคุนคูใช่เรื่องมันมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาเรากำลังดูอยู่และเขาช่วงที่เขากำลังบินไปซีซั่นและจนกระทั่งเขาเจ็บเนี่ย ก็เกือบแปดเดือนแล้วและแม้ว่าเขาจะพร้อมลงเล่นอีกครั้งเขาก็ไม่ใช่คนเดิมแต่แต่ก่อนแบบตอนที่อยู่ในบุนเดสลีกาเรารู้จักดีอ่ะตอนที่เขาอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมมันผุดขึ้นมาในหัวเลย แต่นั่นไม่ใช่นักเตะคนเดียวกันคนนั้น นะครับผมบางครั้งเนี่ยนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราตัดสินอย่างไม่ยุติธรรม สถานการณ์ต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในกร ในกรณีนั้นสำหรับทีมใช่มันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเราเราไม่สามารถจัดหานักเตะที่มีผลงานและทำประตูได้ให้กับทีมได้สำหรับอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยเรากำลังดูอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะพักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เราหวังว่าจะไม่มากไปกว่านี้นะครับผมนี่คือสิ่งที่โปเชติโน่พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับผม รายชื่อคือเหมือนฮูสกอร์เขาตกหล่นไปนะครับก็ยังใส่เองคุณครูอยู่เลยนะครับผมตามจริงก็น่าจะเป็นแจ็คสันมั้งนะครับน่าจะ ชุดอาจจะไม่เปลี่ยนนะแต่แบบอาจจะ ปรับเปลี่ยนสัก สามสี่ ตำแหน่งประมาณเนี้ยคือลูกพี่อย่างเตียโกซิวาเนี่ยภาพมีซ้อมนะ แต่ในนี้ยังเขียนว่าแบบเจ็บอยู่นะครับผมแต่ว่าซ้อมมีมีมีเห็นภาพซ้อมนะครับผมซ้อมกับทีมนะครับสลับเตียโกซิวาเช่นเดียวกับมาร์คคูริยานะครับผมก็เกมนี้อาจจะสลับประมาณนี้แหละ นะครับผมก็เหมือนฮูสกอร์ใส่มาเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะแนวรับชีเวลโควิลชาโลบากุสโตตรงกลางเอนโซกาลาเกอร์นะครับผมภาคไกไซโดประมาณนี้นะแล้วก็มูดิกพาวเมอร์มาดูเอเก้หน้าเป้าเป็นเอ็นคูคูแต่เอ็นคูคูลงไม่ได้แล้วก็น่าจะเป็นนิโคลาแจ็กสันหรือดันโคพาวเมอร์ไปเล่น false nine แต่ผมว่าก็ไม่ work นะนะครับผมส่วนลีเนี่ยคนที่ อ่า นอนโต้ไงคนที่แบบดูอันตรายอ่ะนอนโต้แบมฟอร์ดนะครับผมกามาล่าอะไรเงี้ย นะครับผมจูเนียร์ฟีโป้ก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับสำหรับลีดนะก็ถ้าประมาทก็อาจถึงแพ้ได้นะครับผมในเกมวันพรุ่งนี้นะครับเวลาตีสองครึ่งนะครับ ก็ใครดูไหวก็โอเคนะจะดูก็ดูได้แต่ถ้าไม่ไหวก็ดู ย้อนหลังเอาละกันนะครับผมก็ เอ่อมันสมควรชนะละกันผมพูดอย่างนี้นะเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเนี่ยมันสมควรชนะนะครับผมมันไม่มีข้อแก้ตัวอื่นถ้าแพ้แล้วตกรอบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ไปแน่ๆนะครับผม you you is gone นะครับผม sack in the morning เลยทันทีประมาณนี้นะผมยังไงก็ เอาไว้เท่านี้แล้วก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เชลซีจะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ที่เตะกันในในเวลาตีสองครึ่งเนี่ยก็ขอตัวขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ